DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ DITP Refresh Season สอง ดิฉันยวิถาวัฒนากูล นักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการค่ะ คุณผู้ฟังคะ สอง episode ที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องตราสัญลักษณ์ Thai SELECT ค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังก็จะได้รู้จักและทราบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ Thai SELECT ไปแล้วนะคะ มาใน อี พี นี้เรายังคงคุยกันต่อแต่จะเจาะลึกขึ้นไปอีกค่ะ เราจะไปดูสถานการณ์ของร้านอาหารไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Thai SELECT ในภูมิภาคอาเซียนอย่างมาเลเซียกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากผอ.วรวรรณวันวิน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย หรือสคต.กัวลาลัมเปอร์นะคะ มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ.วรวรรณคะ
ครับ สวัสดีครับคุณยวิถาและก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ผอ.คะ เริ่มต้นเลยค่ะ อยากทราบถึงกระแสความนิยมของอาหารไทยในตลาดมาเลเซียค่ะ ว่าชาวมาเลเซียเนี่ยเขาชื่นชอบอาหารไทยกันมากแค่ไหนคะ
ถ้าพูดถึงอาหารไทยเนี่ยพี่อยากจะบอกด้วยความภาคภูมิใจเลยว่าพอขึ้นชื่อว่าอาหารไทยเนี่ยคนที่นี่เนี่ยเขาพร้อมเปิดรับและเปิดใจกว้างยอมรับด้วยความที่ว่าอาหารไทยเนี่ยเราเนี่ยมีรสชาติที่โดดเด่นกว่าอาหารพื้นเมืองของเขา มีเปรี้ยวหวานมันเค็มขมรวมอยู่ในจานเดียวกันในคำเดียวกันเนี่ยได้ทุกอย่าง นะฮะโดยที่จะเริ่มเห็นได้จากว่าชื่อรายการอาหารที่เขามีขายตามร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยจะมีชื่อเมนูอาหารไทยเนี่ยปนอยู่ใน list รายการอาหารของทุกร้านอาหารทั้งที่เป็นอาหารจีนอาหารอินเดียและอาหารมุสลิมดังนั้นเนี่ยถ้าจะเป็นการตอบคำถามสั้นๆคือว่าคนที่นี่เนี่ยเขายินดีแล้วก็เปิดใจรับอาหารไทยเป็นอย่างมากคราวนี้เรามาดูถึง การตอบรับอาหารไทยในรูปแบบต่างๆที่ยังไม่ยังไม่ได้เป็นร้านอาหาร
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าช่องทางในการในการขายหรือการกระจายสินค้าอาหารของไทยเนี่ยทั้งที่เป็นสดและแห้งแล้วก็เป็นซอสปรุงรสต่างๆเนี่ยมันมีช่องทางในการกระจายสินค้าเนี่ยเยอะมากทั้งรูปแบบเดิมที่เป็นรูปแบบของออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นการขายผ่านพวกห้างค้าปลีกค้าส่งเอยแล้วก็สินค้าอาหารไทยเราเนี่ยฮะมันก็ได้รับการกระจายตามหลายช่องทางต่างๆทั้งที่เป็นช่องทางแบบเดิมที่ว่าเป็นพวกร้านค้าปลีกค้าส่งนะฮะแล้วก็พวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซุปเปอร์ต่างๆนะครับแล้วก็การค้ารูปแบบใหม่ที่เป็นการค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะอันนี้เราก็มีสินค้าไทยอยู่ในแทบทุกๆช่องทางที่มีอยู่เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเราถอดดูในเรื่องของยอดของยอดขายเนี่ยมันก็เติบโตขึ้นในทุกกลุ่มและทุกตัวโดยที่สินค้าที่เติบโตเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นพวกซอสปรุงรสและก็พวกขนมขบเคี้ยวต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ แล้วตอนนี้ร้านอาหารไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Thai SELECT เนี่ยค่ะในประเทศมาเลเซียมีอยู่จำนวนเท่าไหร่บ้างเหรอคะแล้วมีรูปแบบการดำเนินการแบบไหนบ้างเหรอคะผอ
โอเคจ้ะสำหรับร้านอาหารไทยที่ได้รับตรา Thai SELECT เนี่ยก่อนอื่นพี่ต้องขอเล่าฟังอย่างนี้ก่อนว่าในประเทศนี้เนี่ยด้วยความที่เขามีความรักและความชอบอาหารไทยเนี่ยดังนั้นเนี่ยมีร้านอาหารไทยเยอะมากจริงๆเลยจากตัวเลขตอนที่พี่เพิ่งมารับตำแหน่งเนี่ยเรา เห็นตัวเลขคร่าวๆที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ร้านอาหารนะฮะ
อืม
ซึ่งตลอดช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็คงมีร้านที่ล้มหายตายจากไปแล้วก็มีร้านที่เพิ่งผุดออกมาใหม่ก็เยอะเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าถามถึงตัวเลขเน้นๆเนี่ยพี่ยังเชื่อว่ายังอยู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบวกบวกลบอยู่ประมาณนี้นะฮะ
อืม
แต่ถ้าถามถามเป็นตัวเลขเน็ตเนี่ยตัวนี้เรายังไม่มีตัวเลขอยู่ในมือ
ค่ะ
นะครับแต่เพียงแค่ว่าได้สอบถามจากคนที่เป็นซัพพลายเออร์สินค้าไทยให้ให้กับร้านอาหารต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงต้นปีนี้ที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยทุกเดือนเนี่ยมีร้านอาหารไทยเกิดขึ้นใหม่ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ร้านทุกเดือนหลักใหญ่ที่ว่าทำไมเราถึงอยากจะส่งเสริมเรื่องตรา Thai SELECT มันเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าร้านอาหารไทยมีเยอะมาก และมันมีร้านอาหารไทยบางบางร้านหลักที่ขายและเสิร์ฟอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยรสรสชาติไทยรสชาติดีจริงๆและบางบางร้านที่เขาอาจเขาอาจจะมีความรักความความเป็นไทยแต่เขายังไม่ยังไม่รู้จากแบบรสรสชาติไทยแท้จริงๆดังนั้นถ้าพูดถึงคนที่จะที่จะไปซื้อหรือคนที่อยากจะเข้าไปทานในร้านอาหารเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้จะเอาจะเอาตัวไหนจะเอาเกณฑ์ไหนเป็นตัวเลือกร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกิดสมมติถ้าเขาเกิดไปกินร้านร้านอาหารไทยที่รสรสชาติมันไม่ดีจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีความประทับใจที่แย่กับอาหารไทย
อืม ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญกับตรา Thai SELECT เป็นอย่างมากผมเชื่อว่าในตอนที่หนึ่งที่สองเนี่ยทางคุณเตยได้เชิญชวนให้ทุกท่านได้รับทราบถึงถึงตรา Thai SELECT ที่มีอยู่สามเอ้ยขอโทษประมาณ สี่ห้า แบบแล้วนะครับก็มีทั้งสีทองเอ้ยสีแดงสีเขียวและสีฟ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการบ่งบ่งบอกถึงรูปแบบของร้านอาหารต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับร้านอาหารไทยที่รับตรา Thai SELECT เนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดร้านนะครับโดยที่ในสิบเจ็ดร้านเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ได้รับตรา Thai SELECT สีทองหรือเราเรียกว่าตรา Thai SELECT Signature อันนี้จะมีอยู่ด้วยกันสองร้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตรา Thai SELECT สีแดงซึ่งเป็นตรา Thai SELECT คลาสสิกนะฮะอันนี้จะมีอยู่สิบสองร้านด้วยกันนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นมาถือว่าเยอะมากจริงๆนะฮะจากเมื่อ
คลาส
สองถึงสาม ปีที่แล้วแล้วก็ตรา Thai SELECT อีกแบบหนึ่งคือตรา Thai SELECT สีฟ้าหรือเป็นแบบ casual อันเนี้ยเราจะมีอยู่ด้วยกันสามร้านนะครับซึ่งทั้งทั้งสามกลุ่มเนี่ยมันจะตอบโจทย์ของกลุ่มผู้ซื้อหรือกลุ่มนักชิมต่างๆหลายรูปแบบด้วยกันถ้าเป็นพวกชิลๆหน่อยก็มากินสีฟ้าๆถ้าเป็นพวกที่แบบมาแบบสบายๆกันเองก็เป็นสีแดงหรือคนที่อยากมาชีวิตหรูหน่อยดูดีหน่อยก็ไปสีทองเป็นต้น นะครับซึ่งก็จำนวน สิบเจ็ด ร้านเนี่ยถามถามว่ายังพอไหมกับเป้าหมายที่เราต้องต้องการต้องการที่จะทำต้องเรียนว่าเส้นทางที่ต้องเดินยังมีอีกไกลครับเหมือนอย่างตัวเลขที่แจ้งไปว่าเรามีร้านอาหารไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ร้านนะครับเราก็อยากจะอยากจะให้ตรา Thai SELECT กับร้านที่มีความเหมาะสมจริงๆนะครับซึ่งก็ต้องทำงานกันต่อไปนะครับ
ผอ.คะแล้วการที่อาหารไทยเนี่ยค่ะได้รับความนิยมอย่างมากในมาเลเซียนะคะในฐานะคนไทยเราเนี่ยเองก็อยากให้ชาวมาเลเซียเนี่ยได้ทานอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็มีรสชาติไทยแท้เหมือนที่เคยมาทานที่เมืองไทยอะค่ะการให้ตราสัญลักษณ์ Thai SELECT แก่ร้านอาหารที่เปิดในมาเลเซียเนี่ยจะทำให้เขาเชื่อมั่นว่าเขาได้ทานอาหารที่มีรสชาติไทยแท้แน่นอนเรื่องนี้ทางสคต.กัวลาลัมเปอร์มีการดำเนินการส่งเสริมอย่างไรบ้างคะ
โอเคคำถามนี้ดีครับที่ชอบคือต้องบอกว่าเหมือนอย่างที่ได้เรียนในตอนต้นว่าเนื่องจาก choice ของร้านอาหารไทยมันมีเยอะมากนะฮะแล้วก็คราวนี้เราเองก็หวั่นใจแค่ว่าสมมติถ้าคนที่ยังไม่เคยทานอาหารไทยแล้วไปลองไปลองทานอาหารไทยในร้านที่เขาไม่ได้เสิร์ฟอาหารไทยแท้หรือหรือรสชาติดีเนี่ยเขาก็จะเกิดเกิดความประทับใจที่ไม่ที่ไม่ดีนักต่ออาหารไทยเราเลยอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
push ตรา Thai SELECT ให้เป็นให้เป็นเหมือนเหมือนกับเป็นเป็นแนวในการเลือกร้านอาหารของของนักของนักชิมหรือคอ foodie ต่างๆนะครับโดยที่วิธีการโปรโมทของเราเนี่ยเราอยากจะโปรโมทตรา
ค่ะ
Thai SELECT ไปยังสองสองขาหรือสองฝั่งด้วยกัน
ค่ะ
ฝั่งแรกคือกลุ่มนักกลุ่มกลุ่มนักชิมหรือคนอยากจะทานอาหารไทยอันนี้เราอยากให้เขารู้ว่าถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับไปตามหาร้านที่ได้รับดาวหนึ่งดาวหรือสองหรือสองดาวตามตราที่เขาดังๆอยู่เราขอไม่พูดถึงชื่อเขานะฮะเราเราเองก็อยากจะทำเป้าให้เหมือนเขาอย่างนั้นคือทุกคนก็จะจะมองจะมองหาตรา Thai SELECT แล้วก็จะไปชิมร้านอาหารนั้น
อ่ะค่ะ
นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในในเพจ Facebook ของสำนักงานหรือใน ไลน์ Official ของสำนักงานเนี่ยมีคนก็ติดต่อถามมาเรื่อยๆเหมือนกันว่าถ้าอยากจะหาร้านอาหารไทยดีๆสามารถหาทานที่ไหนได้แล้วก็ส่งลิงก์ทั้งสิบเจ็ดร้านนี้ไปให้เขาดูนะครับ
อ่ะค่ะ
อันนี้เป็นขาแรกที่เราทำส่วนขาที่สองที่เราทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ามัน win-win นะฮะขาที่สองที่พูดถึงคือการประชาสัมพันธ์ตรา
ค่ะ
Thai SELECT กับร้านอาหารไทยต่างๆที่อยู่ในประเทศมาเลเซีย
ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่า win-win เป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเรามองในเชิงของของ business จริงๆเนี่ยคนที่ทำร้านอาหารเนี่ยเขาเขาก็อยากจะได้แต้มต่อสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อทำให้เห็นว่าร้านของเขาเนี่ยมันแตกต่างหรือมันดีกว่าร้านอาหารไทยอื่นทั่วๆไปซึ่งตรา Thai SELECT เนี่ยจะเป็นตัวตอบตอบโจทย์เขาได้ที่จะขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าทั้งสิบเจ็ดร้านเนี่ยที่เราที่เราได้มอบตราไปให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เขาได้รับตราเราปุ๊บเนี่ยยอดการขายเขาเพิ่มสูงขึ้นและเขาก็ช่วยเหลือเราตรงที่ว่าเขาก็เอาตรา
อืม
Thai SELECT ของเราเนี่ยไป พีอาร์
ค่ะ
ตามช่องทางต่างๆของเขาต่อไป
อืม
นะครับ และสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเราซึ่งตอนแรกเรายังไม่ได้คิดที่เกิดขึ้นคือว่าหลังจากที่เรา พี อาร์ เรื่องตรา Thai SELECT ไปเยอะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มีร้านอาหารไทยติดต่อเรามาเยอะขึ้นเพื่อต้องการจะได้รับตรา Thai SELECT ดังนั้นเนี่ยช่วงตลอดกลางๆปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบแทบทุกเที่ยงทุกเย็นเราต้องไปทานร้านอาหารไทยตามร้านต่างๆร้านใหม่ๆลองทานเรื่อยๆนะครับ
ในแง่ของกิจกรรมที่ทางสคตจัดเพื่อส่งเสริมตราสัญลักษณ์ Thai SELECT ในตลาดมาเลเซียมีอะไรบ้างเหรอคะผอ
เรื่องกิจกรรมเนี่ยนะครับสำหรับตัวตัวกิจกรรมที่เราวางไว้เนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกก็คือเป็นกิจกรรมที่ต้องการจะให้นักชิมต่างๆได้รู้จักตรา
ค่ะ
Thai SELECT และได้รู้จักร้านอาหารที่รับตรา Thai SELECT
อ่า
นะครับ อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงว่าทำไมผมถึงผมผมถึงเน้นย้ำว่าอยากจะให้มีร้านอาหารไทยที่ที่ได้รับตราไทย Thai SELECT เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเมื่อมีร้านอาหารไทยที่ที่ได้รับตราไทย Thai SELECT เพิ่มมากขึ้นนั่นคือแปลว่าความต้องการใช้วัตถุดิบอาหารไทยที่เราจะส่งออกมันก็เพิ่มสูงขึ้นมันมันก็จะเหมือนกับเป็นการเพิ่มช่องทางในการเพิ่มยอดการส่งออกของสินค้าไทยเราได้นะครับก็เลยอยากจะดันให้สิ่งให้มีร้านอาหารไทยที่ได้ตรา
ทวีคูณ ค่ะ
Thai SELECT เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
คราวนี้มาตัวกิจกรรมนะครับตัวกิจกรรมเนี่ยตะกี้ที่เรียนไปว่าเรามีอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นการสร้างความตระหนักให้ทั้งนักชิมแล้วก็ให้ทั้งร้านอาหารทราบถึงเรื่องตรา
ค่ะ
Thai SELECT ว่าเป็นยังไงนะครับอันเนี้ยเราก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านปากต่อปากเราจะใช้วิธีที่เราเรียกกันนะฮะใช้พวก
ค่ะ
เค โอ แอล หรือคนที่มีผู้ติดตามเยอะเป็นคนพูดแทนเราหรือถ้าพูดผ่านปากของของคนอื่นซึ่งเขามีฐานคนที่พร้อมเชื่ออยู่แล้วอันนี้มันจะมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นและมันดูเป็นเป็นธรรมชาติกว่านะครับซึ่งที่ผ่านมาทุกช่องทางที่มีที่ทุกท่านนึกออกมันมีหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เว็บไซต์ Facebook TikTok ไลน์ Official เรายังมีเลยนะฮะเรียกได้ว่าครบเลยทีเดียวอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ส่วนที่สองเนี่ยในตัวตัวกิจกรรมที่สองเนี่ยนะครับเราจะเน้นส่งเสริมสินค้าที่ได้ตรา Thai SELECT อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งตะกี้ที่ผ่านมาผมยังไม่ยังไม่พูดถึงก็คือตรา Thai SELECT สีเขียวตรา Thai SELECT สีเขียวเนี่ยจะมอบให้กับพวกสินค้าอาหารไทยนะฮะที่มีรสชาติความเป็นไทยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกซอสปรุงรสและอาหารกึ่งสำเร็จรูปต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราจะใช้วิธีการการการผลักดันหรือการประชาสัมพันธ์เนี่ยผ่านการทำ Cooking Show หรือ Cooking Demonstration Key Message ที่เราต้องการจะสื่อให้ได้มากที่สุดคืออาหารไทยรสชาติดีทำง่ายๆได้ที่บ้านด้วยตัวคุณเอง
ค่ะ อืม
คุณซื้อซอส A มาใส่กับผักที่มีอยู่คุณซื้อซอส B มาใส่กับกุ้งที่มีอยู่ปุ๊บคุณก็ได้อาหารไทยเสิร์ฟคนที่รักและเสิร์ฟตัวคุณเองที่บ้านแล้ว นะฮะซึ่งทำเป็นเล่นไปการทำ cooking demonstration ที่ผมพูดไปเนี่ย
ค่ะ
มันใช้มันใช้งบประมาณที่น้อยกว่าที่เราคิดและมันได้มันสร้างการเข้าถึงได้มากกว่าที่เราคิดเพราะมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คนที่นี่มากพอสมควรเพราะว่าหลังจากช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ย
ค่ะ
คนมันเริ่มมีเทรนด์ใหม่ในการทำอาหารทานที่บ้านพอทำเสร็จปุ๊บมันยังมันจะไม่จบแค่ทำแล้วกินมันจะจบที่ว่ากว่าจะทำปุ๊บต้องตั้งต้องตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องฉันมีหม้อรออยู่ฉันมีน้ำซุปตั้งเดือดแล้วฉันหั่นผักเป็นนะฉันแกะกุ้งเป็นนะฉันควักไส้ปลาเป็นนะเป็นต้นแล้วก็ค่อยๆเอาไอ้นู่นใส่หม้อเอานี่ใส่กระทะผัดไปทั้งหมดพวกนี้มันกลายเป็นการสร้าง
ค่ะ
word of mouth หรือเป็นการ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 พูดปากต่อปากว่าสินค้าไทยที่ที่เขาทำที่บ้านเนี่ยมันออกมาสวยนะเว้ยและก็ฉันก็กินเอาให้ดูนะเว้ยแล้วก็พวกเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนหรือคนที่เป็นเป็นเพื่อนฉันทางทางช่องทางต่างๆเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วเขาก็เกิดเป็นเทรนด์ขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยมันมันเป็นเทรนด์ที่มันอาจจะไม่ว้าวมากเพราะว่ามันกลายเพราะว่ามันเป็นการทำผ่านคนธรรมดาแต่มันเป็นเทรนด์ที่มันเกิดมันเกิดขึ้นถี่ๆทุกวันทุกวันเพราะว่าคนนู้นก็ทำคนนี้ก็ทำอันนี้มันเป็นอีกเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราช่วยผลักดันสินค้า
ค่ะ อา ค่ะ
Thai SELECT ที่ได้รับตราสีเขียว
ค่ะ
ที่ว่าไปเนี่ยเป็นสองสองช่องทางที่ทางสำนักงานเราเราเราทำมาเองเพื่อต้องการที่จะดันตรา Thai SELECT ทั้งสี่สีเนี่ยให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นแต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ที่เราทำมาต่อเนื่องทุกๆปีนั่นคือในงาน Exhibition หรืองานแสดงสินค้าซึ่งไทยเราเนี่ยเรามีงานแสดงสินค้าที่เกี่ยวกับฟู้ดนะฮะซึ่งใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลกนะครับงานนี้ชื่อว่างาน THAIFEX Anuga นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ยังไม่เคยฟังชื่อนี้ก็เรียกง่ายๆว่าเป็น Thai Food Expo นี่แหละฮะถ้าพูดอย่างนี้จะเก็ตมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งผมจะเรียนว่าช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับเราได้เชิญชวนนักธุรกิจจากทางที่นี่นะฮะไปร่วมงาน THAIFEX เนี่ยจำนวนพันกว่ารายซึ่งเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับทุกคนทราบแล้วก็ช่วยยินดีกับเราด้วยเพราะว่าเราทำงานหนักมากกว่าจะได้แบบแขกไปเยอะขนาดนี้เราก็มีความรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ขอโม้ทางช่องทางนี้ละกันซึ่งผลของการพาแขกไปในรอบนี้เนี่ยมันจะท้อนกลับมายังตัวเลขการส่งออกสินค้าในกลุ่มฟู้ดของเราตลอดทั้งปีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นและเชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยเราก็จะทำงานหนักกว่าเดิมแล้วก็ใช้ช่องทางตะกี้ที่เราได้เรียนไปเชื่อว่าจะมีคนสนใจมาร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ
THAIFEX Anuga ปีสองพันยี่สิบสามเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ
อ่าแล้วจากนี้ไปล่ะคะผอเรามีการวางแผนหรือวางกลยุทธ์ในการส่งเสริมตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คในมาเลเซียอย่างไรบ้างคะ
กลยุทธ์นะคะกลยุทธ์พี่เชื่อว่าการที่เราจะจะทำให้คน
ค่ะ
เชื่อในสิ่งที่เราพูดเนี่ยหนึ่งคือเราเราต้องทำให้เขาเห็นแล้วก็สองคือเราก็ต้องหมั่นพูดเรื่องเดิมซ้ำๆอ่ะคือเราอาจเบื่อหน่อยก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยสุดการมีคำคำเดิมออกไปจากเราประจำเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้กับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางต้นน้ำหรือปลายน้ำเขาเชื่อว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะผลักดันได้ด้วยจริงๆนะครับดังนั้นแนวแนวทางที่ทำเนี่ยพี่จะเรียนว่าพี่ยังเชื่อมั่นในแนวทางการสร้าง
ค่ะ ค่ะ
word of mouth ในความหมายคือว่าถ้าใครได้ลองแล้วได้ชิมแล้วได้ทำแล้วเนี่ยได้มีการเล่าต่อกันไปซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาเอาเงินหลวงมาทำเรื่องเดิมๆได้ทุกๆปีนะครับเพราะเงินหลวงต้องโยกไปทำเรื่องอื่นบ้างคราวนี้สิ่งที่เราต้องการทำให้เกิดขึ้นคือต้องการทำให้ร้านอาหารที่รับตรา
ค่ะ
Thai SELECT ของเราทั้งสิบเจ็ดร้านเนี่ยเขาเป็นคนพูดแทนเรา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยสุดเขาได้พิสูจน์กับตัวเองเขาได้ได้เห็นแล้วว่าเมื่อเขาได้ตรา
อืม
Thai SELECT จากเราเนี่ยยอดขายเขาเพิ่มขึ้นนะครับคราวนี้เขาก็จะใช้ตราเนี่ยไป
ค่ะ
พี อาร์ ร้านเขาต่างๆซึ่งอันเนี้ยคนที่ทำร้านอาหารแบบแบบเดียวกันกับเขาเมื่อเห็นปุ๊บเขาก็จะเห็นว่าอ่ะโอเคการมีตรา Thai SELECT เนี่ยมันเป็นการมันเป็นการเพิ่มจุดแข็งเอาให้กับร้านเขาเขาก็จะติดต่อเรากลับมาเพื่อต้องการรับตรา
ค่ะ
Thai SELECT อันนี้เป็นขาแรกนะครับ
ค่ะ
สำหรับขาที่สองเนี่ยที่จะทำให้ทางฝั่งของนักชิมต่างๆเนี่ยได้มองหาตรา Thai SELECT เนี่ยก็ยังใช้วิธีในการแทรกซึมผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆของสำนักงานเช่นตลอดทั้งปีเนี่ยฮะเราจะมีการจัด Thai Festival Thai Fair งานจัดการจัดกิจกรรมโปรโมชั่นสินค้าไทยร่วมกับห้างต่างๆซึ่งอันนี้ในทุกๆอย่างทุกๆอันที่เราจัดเนี่ยเราก็จะมีการเอาตรา Thai SELECT เข้าไปสอดสอดแทรกอยู่ในทุกๆทุกๆกิจกรรมนั่นคือการพูดเรื่องเดิมซ้ำๆที่พี่เรียนที่พี่แจ้งไปตอนแรกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคราวนี้เนี่ยหลังจากทำทั้งสองขาเนี่ยเราเราเชื่อมั่นว่า ตรา Thai SELECT เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คนเริ่มชินหูเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
และคนเริ่มมองหาเพิ่มมากขึ้นและสำหรับร้านอาหารจะเป็นสิ่งที่ร้านอาหารอยากได้มาครอบครองเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
และจากเมื่อกลางปีที่ผ่านมาที่เราได้ได้จัดงานแฟร์ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นงานที่รวมร้านอาหารที่รับตรา Thai SELECT เข้ามารวมในที่เดียวกัน เป็นครั้งแรกเลยฮะที่ว่าร้านอาหารที่รับตรา Thai SELECT ตอนนั้นมันมีอยู่สิบสองร้านนะฮะสิบสองร้านเขามารวมมารวมกันที่จุดเดียวแล้วมานั่งพูดคุยกันแล้วมันมาแลกมาแลกเปลี่ยนกันว่าร้านอาหารของฉันเจอปัญหาอย่างนี้ร้านอาหารของฉันได้เรียนเรียนรู้เรื่องนี้มาเป็นการแลกเปลี่ยนกันซึ่งในมุมมองของของ
ค่ะ ค่ะ
business เนี่ย
ค่ะ
พี่ว่าเป็นสิ่งที่หายากมากที่คนที่ถ้าเราพูดง่ายๆคนที่เป็นคู่เป็นคู่แข่งเนี่ยจะมาจะมาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำนักงานเราอยากจะทำต่อไปในทุกๆปีคือเราอยากจะจัดวงหรือจัดฟลอร์ขึ้นมาสักฟลอร์หนึ่งให้บรรดาร้านอาหารไทยที่ได้รับตรา
ค่ะ
Thai SELECT ทั้งหมดเนี่ยมานั่งพูดคุยกันและมามาอัปเดตเทรนด์กันนะครับซึ่งอันเนี้ยเราเชื่อว่าเราอาจจะใช้อันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆในการโปรโมท ร้านอาหารไทยและโปรโมทตรา Thai SELECT ต่อไปได้ครับ
ค่ะและจากที่ผอ.เล่าให้ฟังนะคะ เราก็สามารถสรุปกลยุทธ์ที่สำคัญได้นะคะ อย่าง word of mouth ค่ะ หรือปากต่อปากนะคะ ทั้งในด้านของร้านอาหารและนักชิมค่ะ ให้เกิดการจดจำตราสัญลักษณ์ Thai SELECT นะคะ รวมไปถึงนะคะ เชิญผู้นำเข้านะคะ เข้าร่วมงานแสดงสินค้าไทเฟกค่ะ จากจุดนี้เองเราก็จะเห็นถึงความสำคัญของการได้รับตราสัญลักษณ์ Thai SELECT ค่ะ ว่าจะเป็นการการันตีถึงคุณภาพและรสชาติอาหารไทยแท้ๆ ที่จะทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักและชื่นชอบอาหารไทยในแบบความเป็นไทยจริงๆค่ะ และยังเป็นการส่งเสริมสินค้าอาหารไทยในตลาดต่างประเทศ ให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณผอ.วรวรรณมากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในพอดแคสต์ของเราขอบคุณค่ะ
ยินดีมากเลยครับยินดีมากครับ
และสุดท้ายฝากไว้เช่นเคยสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการข้อมูลการค้าอื่นๆ เพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า ก็ได้ค่ะ และฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กลับมาพบกับ DITP Refresh ได้เป็นประจำทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ดิฉันและผอ.วรวรรณต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า